ทีนี้นะครับเดี๋ยวทุกคนจะสงสัยว่าอ้าวลุงเอาหน้าหนูมันโอ้โหทำไมต้องใส่อารมณ์ขนาดนี้ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับลุงจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาสิวในวัยรุ่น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  เพราะว่าในคลิปนี้นะครับมีหลายคนนะครับน้องๆถามกันเข้ามาเยอะมากๆครับว่าปัญหาสิวของหนูนะครับมันเกิดขึ้นจากอะไรมันมีสาเหตุอะไรมันมีข้อห้ามมีวิธีการป้องกันอย่างไรในคลิปนี้นะครับก็เลยจะมาแชร์ในเรื่องของสามข้อห้ามเมื่อเป็นสิวในวัยรุ่นแล้วนะครับที่เราไม่ควรทำมีอะไรบ้างเกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่กลั่นกรองแล้วก็ตกผลึกแล้วนะครับของลุงที่ผ่านมาอย่างยาวนานมากๆสำหรับปัญหาสิวในสมัยวัยรุ่นนั่นเองนะครับแต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งปังปังให้ด้วยนะครับเอาละครับแต่ก่อนจะไปเริ่มกันนั้นนะครับเดี๋ยวไขข้อสงสัยกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่าลุงมีประสบการณ์จริงหรือเปล่านะครับเคยมีสิวจริงหรือเปล่านะครับสมัยนี้ไม่เห็นจะมีเลยคือมันผ่านมาหลายสิบปีแล้วไงนะครับแล้วจะบอกว่าสมัยวัยรุ่นเนี่ยนะครับถ้าสามารถเอาสิวที่กดแล้วเนี่ยไปแลกเป็นเงินได้นะครับคงรวยมากเลยจริงๆคือสมัยก่อนเข้าสิวเอ้ยเข้าสิวไม่ใช่เข้าสิว เข้าคลินิกไปรักษาสิวเนี่ยนะครับคืออาทิตย์ละเจ็ดร้อยบาทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับแล้วก็กดสิวนะครับกินยาวิตามิน เอ หน้าแห้งปากลอกปากแตกปากเปรี้ยวนะครับแล้วก็ไปกดสิวสลับกันไปสลับกันมาอยู่อย่างนี้นะครับสุดท้ายก็มารักษาด้วยตัวเองนะครับเอาเป็นว่าสรุปแล้วนะครับลุงมีปัญหาหนักมากนะครับแล้วก็ผ่านมาทุกรูปแบบมาทุกสิวแล้วจริงๆนะครับขอให้เชื่อใจทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมาพูดในคลิปนี้นะครับเกิดจากการกลั่นกรองนะครับจากประสบการณ์ตัวเองแล้วก็ตกผลึกเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปดูข้อห้ามข้อแรกนะครับนั่นคือเรื่องของการสัมผัสผิวหน้านั่นเองนะครับเห็นมือของเราไหมครับมือของเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันสามารถจับไปจับนะครับเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆนะครับแล้วก็มาจับผิวหน้าได้บ่อยมากๆจริงๆแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยลุงก็ไม่ค่อยคิดหรอกครับว่าการสัมผัสผิวหน้ามันจะทำให้เป็นสิวนะครับหรือว่าเกิดการอักเสบนู่นนี่นั่นมันจะทำให้เป็นสิวเรื้อรังได้ยาวนานขนาดนั้นแต่พอเราลองเลิกจับผิวหน้านะครับหรือว่าสัมผัสผิวหน้าให้น้อยลงมือสกปรกอย่าจับมือสะอาดแล้วค่อยจับนะครับแล้วจะรู้สึกว่าผิวหน้าของเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆนะครับอันนี้คือลองมาแล้วกับตัวเองอยากให้ลองดูนะครับสำหรับเด็กๆวัยรุ่นนะครับที่จับผิวหน้าตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับหรือว่าชอบแคะชอบแกะบีบเกาอะไรพวกนี้อย่างเนี้ยลองหยุดดูก่อนนะครับลองหลีกเลี่ยงมีสติทุกครั้งนะครับที่จะจับผิวหน้านะครับพยายามอย่าจับถ้ามือมือของเราไม่สะอาดมากเพียงพอนะครับต่อมาสำหรับข้อห้ามที่สองนะครับนั่นคือเรื่องของการล้างหน้าที่มันบ่อยเกินไปนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจผิดมากๆสำหรับลุงในสมัยวัยรุ่นนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับการล้างหน้าที่มันบ่อยเกินไปด้วยโฟมล้างหน้าเนี่ยนะครับมันทำลายสมดุลนะครับของผิวเราได้ดีมากๆเลยทีเดียว มันทำให้สิวของเรานะครับไม่หายสักทีนะครับ จริงๆแล้วนะครับวิธีการล้างหน้านะครับ นั่นคือให้ล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าหรือสบู่ล้างหน้าที่เราใช้เนี่ยนะครับ ประมาณวันละสองครั้งคือเช้า แล้วก็เย็นก่อนนอนอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวทุกคนจะสงสัยว่าอ้าวลุงเอาหน้าหนูมันโอ้โหทำไมต้องใส่อารมณ์ขนาดนี้ ลุงหน้าหนูมันนะครับแล้วจะให้ทำยังไงถ้าไม่ล้างหน้านะครับก็มีวิธีมาแนะนำนะครับอย่างแรกนั่นคือการใช้กระดาษซับมันนะครับไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้ใช้กันหรือเปล่านะครับแต่สมัยลุงเป็นวัยรุ่นเนี่ยใช้กระดาษซับมันมากๆนะครับคือการมีกระดาษซับมันอยู่ในกระเป๋านะครับแล้วก็เอาออกมาซับหน้าซับมันมันเป็นเรื่องที่เก๋มากนะครับสมัยก่อนนะครับแต่สมัยนี้ไม่รู้ว่าเด็กๆใช้กันหรือเปล่านะครับถ้ารู้สึกว่าเอ้ยเราใช้แล้วเพื่อนจะมองหาว่าเราแอบหรือเปล่านะครับหรือว่าดัดจริตดัดจรูหรือเปล่าเราก็ไปซับในห้องน้ำก็ได้นะครับแล้วก็วิธีที่สองนะครับนั่นคือการใช้พวกแป้งฝุ่นแบบนี้นะครับเชื่อว่าหลายคนก็ยังใช้กันอยู่เจ้าตัวแป้งฝุ่นที่ลุงแนะนำนะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับอันนี้เป็น Rice Care นะครับอันนี้เป็นแป้งฝุ่นที่สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปราคากระปุกละ สามสิบเก้า สี่สิบเก้า บาทอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้แป้งฝุ่นเนื้อเนียนละเอียดนะครับแล้วก็ปราศจากสารเทาค้ำอีกด้วยที่สำคัญคือคุมมันได้ค่อนข้างดีนะครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นมากๆเลยทีเดียวครับและต่อมาสำหรับข้อที่สามนะครับนั่นคือเรื่องของการแคะแกะเกาบีบสิวนะครับข้อนี้หลายคนมองว่ามันเป็นทฤษฎีลมๆแรงๆหรือเปล่านะครับแต่จริงๆอยากจะบอกว่าผ่านมาแล้วครับ อยากจะบอกว่าภายใต้ผิวหน้านะครับที่ทุกคนเห็นว่าขาวกระจ่างใสดูเรียบเนียนเนี่ยนะครับถ้ามองด้วยตาเปล่าใกล้ๆเนี่ยนะครับลุงจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของรูขุมขนนะครับแล้วก็หลุมสิวค่อนข้างเยอะมันเกิดจากความดันทุรังสูงของเรานะครับที่เราชอบเป็นคนที่แบบได้ควรได้รางวัลน่ะในเรื่องของความพยายามนะครับในเรื่องของการกดสิวคือมันจะต้องกดให้มันออกหัวสิวมันจะต้องไปภายในวันนี้พรุ่งนี้อะไรประมาณนี้นะครับคือต้องเค้นมันออกให้ได้ไม่ว่าหน้าจะแบบแดงขนาดไหนเลือดออกขนาดไหนนะครับมันจะต้องเค้นออกมาให้ได้ซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิดนะครับสุดท้ายแล้วไม่ได้คำนึงถึงเลยครับว่ารอยสิวหลุมสิวรอยแผลเป็นมันจะตามมาถึงสิบปีมันก็ยังไม่หายนะครับมันจะต้องไปเลเซอร์เท่านั้นมันถึงจะหายนะครับฉะนั้นมาเตือนกันไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบแคะแกะเกาบีบสิวเค้นเค้นสิวเนี่ยนะครับพยายามเลิกซะนะครับหรือว่าถ้าต้องการจริงๆนะครับแนะนำว่าให้ลองไปคลินิกไปหาผู้เชี่ยวชาญในการกดสิวนะครับให้เขากดออกจะดีกว่านะครับมันจะได้ไม่เป็นรอยแผลเป็นหรือว่าหลุมสิวตามมาแบบลุงนั่นเองครับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสามข้อห้ามเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาแชร์กันนะครับสำหรับปัญหาสิวในช่วงวัยรุ่นนะครับอยากให้ทุกคนนะครับน้องๆหลานๆนะครับลองเอาไปทำกันดูนะครับรับรองว่าได้ผลนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากจริงๆอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เอามาแชร์นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปในคลิปหน้านะครับจะมาแชร์ในเรื่องของโฟมล้างหน้านะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่ช่วยรักษาสิวนะครับในช่วงวัยรุ่นได้อย่างดีมากๆไว้ติดตามชมกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับในคลิปนี้ลุงไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย